ตอนที่การ์ตูนน่ะเมียพี่หมูท้องและจิ๊กพี่จิ๊กเนี่ยเป็นคนจะบอกเขาว่าพี่หมูลูกพี่หมูเนี่ยผู้ชาย
แล้วอ่ะ
เราดูจากอะไรครับ
คือทำอะไรมัน แมนแมนอะแล้วทำอะไรแบบบอกไม่ถูกอะเยอะแยะที่บอกผู้ชายแน่นอน
โอ้เขามีเซนส์เขามีเซนส์มีเซนส์
คือตอน เขา
มีเซนส์มีเซนส์
พี่จิ๊กเนี่ยเป็นคนที่บอกเลยว่ามีเซนส์แล้วก็เคาะเรื่องของพี่หมูมาได้ตลอดเลยว่ามา
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วภรรยาเขาคนนี้การ์ตูนจิ๊กก็สนิทมากเลย เขาคบกันตั้งแต่เขายังไม่เป็นแฟนกันนะยังไม่มีอ่ะเอาสิ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรกันนะ
ก็ทุกคนก็เป็นอย่างนั้นนะ คือมันไม่มีใครที่มีอะไรกันแล้วเราค่อยมาเป็นแฟนนะ
แต่จิ๊กก็บอกให้เขามีอะไรกันนะ
อ๋อเหรอคือเป็นคนสกรีนให้
สกรีนให้แล้วเมียเขาอะเป็นรองนางสาวไทยด้วยนะ ทำเป็นเล่น
เราเป็นคนส่งให้ไหมเรา
ใช่เป็นคนหาให้
เราเป็นคนเชียร์ใช่ไหมฮะพี่จิ๊ก
เชียร์ด้วย
เราเป็นคนอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยสนิทกันตั้งแต่
ถูกต้องแล้วสนิทกับจิ๊กมากแล้วแฟนเขาก็กองกองเหมือนกันเลย แฟนเขาว่ากองกองก็เหมือนจิ๊กเลย
อย่างนี้เลย
ใช่แฟนเขาการ์ตูนน่ะ
อ๋อเหรอ
จ้า
แล้วเขา เป็นอดีตนางงามด้วย
อดีตนางงาม
แล้วเราอยู่ด้วยทุกครั้งไหมว่า
อยู่แฟนเขาเนี่ยเขาจะไว้ใจจิ๊กมาก เขาจะรู้ว่าถ้าจิ๊กนี่เขาจะปล่อยเลยเขาไม่สนใจแต่ถ้าเป็นคนอื่นนะโอ้โห
เขา
พี่หมานี่ไม่ได้อุ้ยไม่ใช่ขอโทษ <laughs> พี่หมูนี่ไม่ได้เลยกลับบ้านดึกต้องรายงาน
ต้องรายงาน
กับจิ๊กนี่อุ้ยสบาย
คือเขาไว้ใจพี่จิ๊ก
ใช่
แต่ไม่ไว้ใจพี่หมู
ใช่
ทำไมพี่หมูเป็นไง เขาหล่อเขาบริหารเสน่ห์เขาผิดตรงไหน
ก็เขา เนี่ยก็เป็นคนอย่างเงี้ยเขาดีกับทุกคนนะพี่หมูอ่ะ
อ๋อนี่คือเสน่ห์ของเขา
โอ้ เขาดีกับทุกคน
เขาดีกับ
ดี
ผู้หญิงทุกคน
ทุกคน
มันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะมีผู้หญิงเข้ามาเยอะ
ถูกต้องแล้วก็ตูนก็เลยแบบงอนงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องเขาบอกเขาไม่ยอม แล้วโดยเฉพาะยาย่าเนี่ย การ์ตูนก็หึงมาก
อะไรยาย่า
ยาย่านางเอกอะ
รุ่นไหนเนี่ย
โอ้โห
รุ่นไหน
ถึงขั้นหึงยาย่าเลยเหรอ
โอ้โหข้าม
หึงยาย่า
พี่หมู
ยุคแล้ว
เล่นด้วยกันเนี่ยจะจับมือจะโอบพ่อลูกเนี่ยต้องโทรศัพท์ไปขอการ์ตูน
อ๋อนี่ไม่มีใครรู้นะเนี่ย
จริง
ฮัลโหลเดี๋ยวจะเข้าฉากกับลูกสาวนะ
ใช่
กับยาย่า
ใช่
ต้องกอดเขานิดนึงต้องขออนุญาตการ์ตูนก่อน
การ์ตูนอย่าคิดเยอะนะ
อย่างนี้เลย
นี่ความลับของเขา
มีอะไรพี่หมูมีอะไรจะแก้ตัวป่ะครับนี่เขาเผาคุณแบบที่เรียกได้ว่ารุนแรงมากอ่ะ
คือ เราที่ไหนมาพูดยังไม่เคยเล่นกับยาย่า
แล้ววันนี้นะครับรายการบ้านแสนสุขนะครับขอมอบนะครับน้ำแกงพร้อมปรุงตรารอยไทยให้ทั้งสองท่านครับเชิญครับ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณค
ขอบคุณมากครับ
ะขอบคุณ
รับ
จิ๊กครับขอบคุณมากนะครับทั้ง
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สองท่านเลยนะฮะ
พี่หมูอ่ะ
เรื่องราวความสนุกของทั้งคู่นั้นยังไม่หมดลงนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาคุยกันต่อ แต่ตอนนี้พี่วิลลี่มีนัดกับพิธีกรและดีเจมากความสามารถคนนี้เลยครับ
กลับมาแล้วนะครับบ้านแสนสุขนะครับวันนี้อยู่กับพีเคครับสวัสดีครับพีเค
สวัสดีป๋าครับสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผม
โอ้โห นี่ผมกำลังเรียกคุณมาเพื่อจะคุยไอเดียคุณทุ่มเทให้กับภรรยาของคุณในบ้านนี่มันมีมุมภรรยาด้วยเหรอ
เรื่อง ไม่พี่ต้องเข้าใจก่อนว่าบ้านหลังนี้ผมซื้อมาเมื่อ15 ปีที่แล้วใช่ไหมแล้วตอนนั้นยังโสดแล้วเราคิดว่าบ้านนี้คือบ้านปาร์ตี้
ครับ
อ่ะมันเป็นพื้นที่ใช้สอยได้หมดครับพี่
คือใช่คุณเว้นจังหวะแปลกๆยังไงไม่รู้แต่ว่าผมคิดว่ามันก็คงจะใช่อ่ะนะมันแบบมีเคาน์เตอร์บาร์ก็ใช้ได้
มีสระว่ายน้ำจากูซี่ด้านนอกข้างในติดลำโพงอะไรเงี้ยมันใช้สอยแต่พอเวลามันผ่านไปพอเราโตขึ้นพอเรามีคนสำคัญในชีวิตมีภรรยาเราก็เริ่มเปลี่ยนหลายๆมุมที่สมัยก่อนเป็นมุมปาร์ตี้กลายเป็นมุมครอบครัวมากยิ่งขึ้นพี่
มีสระว่ายน้ำ
คือบ้านปกติมันจะมี3ห้องนอน เขาขอเลยว่าห้องนอนหนึ่งซึ่งเราไม่มีลูกอยู่แล้วห้องนอนหนึ่งเนี่ยทำเป็น walk in closet แล้ว
โอ้อันนี้สำคัญมากสำหรับผู้หญิง มันจะเดินอะไรกันนักหนามันต้องแบบนะห้องใหญ่เลยนะ
เราต้องมีตู้เสื้อผ้าตามสไตล์เขาคือเขาดีไซน์เลยนะเขาวาดมาเขาเก็บเอาแบบโปรไฟล์ของบ้านแต่หลังที่ชอบมาปุ๊บแล้ว
ครับ ครับ
ก็ตัดแปะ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  แล้วก็ยื่นให้กับผู้รับเหมา แล้วผมก็ยื่นเช็คให้ผู้รับเหมา <laughs> ให้เขาทำไปพี่
ชีวิตเหมือนกันเลยอะ
<laughs>
ยื่นเช็คอะยื่นเช็คอย่างเดียวเลย
ใช่พี่
จากพีเค อายุห่างกับภรรยาเท่าไหร่ครับ
14 ปีพี่โย34ผม48
10 แล้วมันมีปัญหาไหมกับความที่อายุเราห่างกันอะคุณคิดว่า
ผมมองเป็นข้อดีข้อดีคือผมได้ความเด็กจากเขาแล้วพอภรรยาเราเนี่ยเขาเป็นซูเปอร์โมเดลอยู่แล้วเขาสวยมากอยู่แล้วเราก็ยิ่งต้องพยายามออกกำลังกายมากยิ่งขึ้น
โอ้
นั่นจริงนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผมดูแลตัวเองกินดีอยู่ดีดูแลรักษาผิวดีผมอะก็คิดว่าเฮ้ย45 46 47แล้วหน้าก็ปล่อยมันไปตามอายุก็เลยคิดไปอย่างนั้นพอจะใกล้จะแตะ50น่ะปัญหามันจะมาเลยพี่
ครับ ครับ
ดูจากรูปเนี่ยที่ขึ้นเนี่ยคือผิวเนี่ยมันจะแห้งมากใช่ไหมแห้งจนบางทีอ่ะดูหมองเลยนะริ้วรอยมันจะดูลึกขึ้นเส้นหน้าผากตีนกานะมาชัดมากพี่ใต้ตาร่องแก้มเนี่ยเห็นชัดปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันมาพร้อมกันมาเจอพี่แอนเสเดียมมารายการผมพี่แอนเนี่ยจะเรียกว่าผู้หญิงวัยเลข5แต่หน้าเขาเลข3พี่จะเรียกพี่แอนว่าเป็นพี่สาวที่สวยจะลืมอายุก็ว่าได้
ครับ ครับ
แล้วเขาบอกพี่เคนี่ ถ้าเป็นคนไม่ชอบความยุ่งยาก เอาไปลอง minus 20 กระปุกเนี่ยเขาบอกว่าใช้แค่กระปุกเดียวเท่านั้นเองนะ สูตรเนี้เพื่อผิวสำหรับคนเลข 5 โดยเฉพาะ ใช้ครั้งแรกเนี่ยผิวที่มันแห้งอยู่เคยแห้งนะ มันจะชุ่มชื้นขึ้น นอนห้องแอร์ปกติตื่นมาถึงปุ๊บผิวแห้งทันทีใช่ไหมอากาศมันเย็น
อืม
แต่เนี่ยคือตื่นมาแล้วหน้ายังฉ่ำผมว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีว่ะก็แบบติดใจใช้ต่อเนื่อง เจ้าเนี่ยครีมสีขาวเนี่ยคือรกแกะผสมกับผิวที่มันเป็นทองคำและพอเวลาพี่ป้ายไปเนี่ยคือมันนุ่มมันชุ่มชื้นจริงๆนะ
อืม
เห็นไหมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีแล้วพี่แอนก็บอกว่าเทคโนโลยีเนี้ยเขา import มาจากเกาหลี แล้วพอหลังจากใช้หน้ามันแลดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นริ้วรอยที่เคยลึกเนี่ยที่ตรงหน้าผากตรงหลังตามันบางลงพี่แล้วทุกวันเนี้ยก็ยังมีนะคนมาบอกว่าเฮ้ยปีนี้
ครับ
30 เท่าไหร่แล้วอ่ะเอ้
เอ ออันนี้ชอบมากชอบมากเลย
ย ซึ่งภูมิใจจะบอกว่าตอนเนี้ย48 แล้วจ้าอีก 2 ปีก็ 50 แล้ว ง่ายๆ กระปุกนี้กระปุกเดียว ทาทั่วหน้ารอบดวงตาไม่มีสารประหลอดอีกด้วย วันนี้ผมมาหาพี่วิลลี่ทีเนี่ยจัดโปรพิเศษให้มากกว่า 70% กดเบอร์รอไปก่อนอย่าเพิ่งโทรออกนะ 1577 Line at minus 20 หนึ่งกระปุกปกติไปซื้อที่ตามที่ไหนก็ตามเนี่ยมัน 2,990 บาท แต่วันนี้ผมจัดให้ซื้อไปหนึ่งกระปุก แถมให้อีก 2 กระปุกไซส์เดียวกันอีกด้วย ทีมงานครับขอกล่องของขวัญ ผมไม่น้อยหน้าพี่แอนซีเรียมอยู่แล้ว
เออ
วันนี้ผมจะให้ไม่จำกัดสายด้วยนะครับ แต่คุณมีเวลาเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง ย้ำเบอร์นะครับ 1577 ผมย้ำว่าต้องไวนะ ผมจะเริ่มจับเวลาตอนนี้ขออนุญาตนะพี่นะนี่วางไว้ตรงนี้เลย
เอาเลย
ผมให้เวลาภายใน 5 นาทีนี้นะ
อ่า
เจ้า 3 ชิ้นนี้กับของในกล่องใบนี้ สิ่งที่คุณได้คือกระเป๋าคลัชสีทองสุดหรู1ใบ สบู่ทองคำผสมวิตามินอีก 2 ก้อน 6 ชิ้นเนี่ย ปกติเนี่ยคุณต้องจ่าย 1,150 บาท แต่ PK มาทั้งที จัดให้ที่ 2,990 บาทจ้า
โอ้โห คุณดูคุณดู
วู้ฮู้แต่อยากให้ดูคนนี้ คนนี้คือหัวหน้าสมาคมวัยเลข 5 เลย พี่เอชุติมา
นี่ โอ้โห
55 แล้วอะพี่ฝ้ากระจากแดดริ้วรอยเยอะ
ครับ
แต่คุณดูตอนนี้สิ สวยเปล่งปลั่ง มีหนุ่มข้างกายอายุน้อยกว่าตั้ง 30 ปี ริ้วรอยเขาแลดูดีขึ้น
เออ
ผ่านไปแล้ว 1 นาที 40 วินาที 6 ชิ้นใช้ได้นาน 6 เดือนเฉลี่ยแล้วนะครับ วันละ 16 บาทแค่นั้นเอง 1577 Line at minus 20 6 ชิ้นเนี่ย จัดให้ที่ 2,990 บาทจ้า
โอ้โห คุณดูคุณดู
วู้ฮู้โปรนี้เฉพาะรายการบ้านแสนสุขวันนี้เท่านั้น
นะฮะนึก
1577 ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณพีเคมากนะครับขอบคุณมากครับความสุขแบบนี้กับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เราจัดหามาให้เรื่อยๆกับรายการบ้านแสนสุขนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
พี่วิลลี่ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ลูกอาหมูหล่อเท่าอาหมูไหมครับ
เออประมาณหนึ่ง
โอ้ลูกเขาหล่อนะ
ประมาณนึงนี่
เออ
ไอ้พวกพ่อที่หน้าตาดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะบอกเหมือนกันลูกผมก็โอเคอะก็ประมาณ
ลูกหล่อลูกหล่อ ลูกเขาเดี๋ยวลูกเขาเป็นเดือนมหาวิทยาลัย
อะไรนะ
เป็นเดือนมหาวิทยาลัย เอาเหรอเดือนเหรอ นึกว่าเป็นเดือน